สวัสดีครับ พบกับ Longboard On My Way ครับ พบกับช่วง Longboard Trick Tip ครับผม โอเค ผ่านไปแล้ว 2 ท่ากับท่า Pivot กับท่า Figure Shoot It เนาะ2ท่าแล้ว มาดูกันครับว่าคลิปนี้เราจะสอนท่าอะไร โอเค ไป โอเคครับ วันนี้นะครับที่เราจะมาสอนคือท่า TIGER CLAW นะครับนี่ชื่อ TIGER CLAW จริงๆท่า TIGER CLAW เนี่ยคนอาจจะเคยเห็นหลายหลายแบบเนาะก็อาจจะมีแบบว่าดีดขึ้นมาจับแผ่นหมุนไปอะไรอย่างนี้ แต่สำหรับท่าที่ผมจะเอามาสอนในวันนี้ก็คือการจับที่แกน truck เนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูก่อนครับว่าท่า TIGER CLAW เนี่ยที่จะสอนในวันนี้มีลักษณะแบบไหนเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนโอเคมา โอเคครับ หลังจากที่เห็นท่า TIGER CLAW แล้วเนาะเมื่อกี้จากที่ผมสาธิตให้ดูทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าสู่การเรียนกันเลยท่านี้นะครับผมจะแบ่งการสอนเป็น 3 part นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู part ที่ 1 เลยว่าเราทำอะไรกับ part ที่1เนาะมาเข้าสู่ part ที่ 1 นะครับ part ที่ 1 จะเป็น step ในการดีดบอร์ดขึ้นมาทีนี้ดีดบอร์ด การวางเท้า อันนี้เหมือนเดิมครับ ซ้ายหรือขวาขึ้นอยู่กับการถนัดนะ ทีนี้ครับท่า TIGER CLAW เนี่ยสำคัญคือเท้าหลังนะครับ อันนี้เป็น trick ที่แบบเล็กมากๆที่คนมองข้ามไป เพราะว่าตำแหน่งที่การเหยียบที่ tail นะครับ tail คือหางเนาะ ที่เราต้องดีดเนี่ยคือเราจะต้องเหยียบที่ tail ตำแหน่งที่เหยียบเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเราเหยียบผิดส่วนมากคนจะเหยียบแบบเต็มแผ่นแบบนี้เลย เพื่อให้แผ่นดีดขึ้นมา อย่างนี้นะ กับอีกประเภทหนึ่งที่ผมเอามาสอนก็คือ เราจะเหยียบแค่ตรงนี้นะครับ เหยียบแค่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขีดเส้นให้ดู นี่นะฮะ เราจะเหยียบแค่ตรงนี้ จะไม่ให้เท้าเราเนี่ยเกินมาครึ่งแผ่นด้านนี้ เอาแค่นี้พอ แล้วเท้าเราที่เหยียบลงไปนะครับ ให้อยู่ในลักษณะนี้เนาะ ให้ปลายเท้าออกมาด้านนอก จะไม่ได้เหยียบเข้ามาแบบนี้นะ ให้ปลายเท้าออกมาด้านนอก ทีนี้มันต่างกันยังไง มันต่างกันอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าผมเหยียบแบบเต็มแผ่น เหยียบแบบเต็มแผ่นเนาะ อย่างนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เห็นไหมครับ แผ่นมันจะขึ้นมาตรงๆแบบนี้ แต่จุดประสงค์เราต้องการที่จะจับ truck อย่างนี้ แต่ถ้าแผ่นขึ้นมาแบบนี้เราจะจับ truck ไม่ได้ นี่คือการวางตำแหน่งเท้าที่ผิดนะครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนตำแหน่งเท้าที่ผมบอกคือเหยียบในตำแหน่งที่ผมบอกแค่นี้ แค่เราเปลี่ยนตำแหน่งเท้าแผ่นที่ขึ้นมาสังเกตลักษณะแผ่นที่ขึ้นมานะครับ ไป นะฮะเหยียบแค่นี้ สังเกตอะไรไหม แผ่นจะ twist ขึ้นมาหาเรา อันนี้แค่เปลี่ยนตำแหน่งการวางเท้าสำคัญนะครับ จุดเล็กๆ เพื่อนๆต้องวางเท้าให้ถูกเนาะ ต่อไปเรามาทำ part ที่ 1 กัน part ที่ 1 เพื่อนๆดีดแผ่นไปเลย ไม่ต้องจับปล่อยให้แผ่นมันลอยไปเลยนะ ทีนี้ครับ part ที่ 1 ในการดีดบอร์ดขึ้นมาเนี่ย เวลาเราดีดขึ้นมานะครับ ปกติเรายืน เท้าเราจะอยู่แบบอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ ตอนที่เรากดเท้าลงไปเนี่ยครับ เท้าข้างหน้าเนี่ยให้ก้าวลงมาฝั่งนี้นะครับ เวลาดีด ปุ๊บขาเราเท้าหน้าจะก้าวมาฝั่งนี้ ถ้าคนเล่นซ้าย ดีดซ้ายให้ก้าวมาขวาอย่างนี้นะครับ จะไม่ก้าวออกอย่างนี้นะ เดี๋ยวแผ่นจะดีดขึ้นมาหาหน้าเรา แล้วก็ดีดแล้วก้าวขาลงมาฝั่งนี้ อย่างนี้นะครับ เหยียบ บิด อย่างนี้ถือว่าโอเคบิดทีนี้ครับเมื่อกี้เราผ่าน part ที่ 1 ไปแล้วสำคัญนะครับเท้าหลังเหยียบให้ถูกถ้าเหยียบถูกแผ่นจะหมุนขึ้นมาแน่นอนต่อไป part ที่ 2 เมื่อเราเหยียบแผ่นให้ twist กลับมาหาเราได้แล้ว part ที่ 2 คือการจับ truck การจับ truck นะครับ part ที่ 2 มีแค่นี้เลยเพื่อนๆต้องจับ truck ให้อยู่พอแผ่น twist ขึ้นมาหาเราแบบนี้ให้เราคว้าที่แกน truck โดยใช้ง่ามนิ้วนะครับคว้าเข้าไปหรือเพื่อนๆถนัดยังไงก็ได้ขอแค่จับ truck ให้อยู่แค่นี้เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอา part ที่ 1 กับ part ที่ 2 มาต่อกัน ยืน ปุ๊บจับนี่คือ part ที่ 2 เพื่อนๆทำแค่นี้นะครับจับแกน truck ให้อยู่แบบนี้อีกทีหนึ่งท่านี้ part ที่2เนี่ยเพื่อนๆต้องมีสมาธิในการคว้าแผ่นหน่อยถ้าเพื่อนๆดีดแรงเกินไปแผ่นอาจจะลอยไปไกลน้ำหนักนี้อยู่ที่แต่ละบุคคลเนาะนี่ต้องลองหาน้ำหนักกันเอง แล้วก็ในการคว้า truck ไม่ต้องแบบรีบไปจับคว้ามันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราดีดถูกเนี่ย แผ่นมันจะขึ้นมาหาเราแล้วเราก็จับแบบง่ายๆเลยทีนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับนี่คือ part ที่2นี่นะแค่นี้ part ที่ 2ลองไปฝึกกันดู ต่อไปผ่านไปแล้ว2 part part สุดท้ายครับ part ที่3 part ที่ 3 จะเป็นการวางบอร์ดแล้วก็ไหลต่อทีนี้ part ที่ 3 เราจะไม่เอา part 1 part 2ปนนะครับเราจะฝึก part 3อย่างเดียวเพราะว่า part 3เนี่ยจะเป็น part ที่ ทดสอบกับความกล้าของแต่ละคนเพราะเราต้องกระโดดขึ้นไป เวลาฝึก part 3นะครับให้เพื่อนๆอยู่ท่านี้เลยจับแกน truck ไว้แบบนี้ นะครับทีนี้เท้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเล่นเท้าไหนผมซ้ายซ้ายมันจะอยู่หน้าพอเราดีดปึ้งซ้ายมันจะอยู่แบบนี้นะครับทีนี้ให้เราก้าวขวาบิดแผ่นแล้วก็ปล่อยแล้วกระโดด อย่างนี้นะครับจับแผ่น truck อยู่แบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บหมุน การหมุนนี่ก็ขึ้นอยู่กับการจับแต่ละคนนะผมจับซ้ายผมจะหมุนตามเข็มจับขวาให้หมุนทวนเข็มผมจับซ้ายหมุนตามเข็ม ก้าวขวาหนึ่งทีกระโดด ปุ๊บเหยียบแบบนี้นะฝึก part 3แบบนี้ไปเรื่อยๆจนเพื่อนแบบมั่นใจว่ากระโดดแล้วไม่ล้มแน่นอนคือยังไม่ต้องรีบฝึก part 1 part 2นะเอา part 3ให้คล่องเลยแล้วก็เมื่อทำ part 3ได้แล้วกระโดดขึ้นแผ่นได้แล้วค่อยเอา part 1 part 2 part 3มาต่อกันทีนี้เดี๋ยวผมจะทำ1 2 3ต่อกันเนาะ part 1ดีด part 2จับ part 3ปล่อยวาง จับ เหยียบ ประมาณนี้ครับประมาณนี้แค่นี้ โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงเนาะแบบ3 part ต่อกันไป ย่อ ดีดจับ ปัง โอเค ตอนที่เราวางแผ่นให้เราย่อขาลงเพื่อรักษาสมดุล พยายามอย่าแบบปึ้งลงไปตรงๆนะครับให้เราย่อขาลงเราจะรักษาสมดุลได้ อันนี้เกือบทุกท่าเลยเนาะเวลาจบต้องย่อขาลง โอเค ผ่านไปแล้วกับท่า TIGER CLAW เป็นไงบ้างครับท่านี้ จริง ๆ ท่านี้ดูเหมือนยากมากเลยนะ จริง ๆ ต้องบอกเลยว่าท่านี้โคตรง่าย ดูเหมือนแบบซับซ้อน แต่จริงๆพอทำท่านี้ง่ายกว่า fakie shoot อีกนะ อันนี้ในความเห็นส่วนตัวแต่มีคนบอกว่าท่านี้ง่ายกว่าจริงๆ ลองฝึกกันดูครับ 1 2 3 เอามาต่อกัน ไม่ต้องรีบครับทำทีละ part จนคล่องแล้วเอามาต่อกัน อ่ะโอเค ผ่านไปกับอีกหนึ่งท่าสุดท้ายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Longboard On My Way อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ